ครับ มาพี่น้อง มา มา เห็นบ่น้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสี่แยกชาแนลอีกแล้วครับผม มื้อนี้สี่แยกเลยต้มหมูน้อยครับพี่น้อง ต้มแซ่บๆ ใส่ใบผักติ้วแหน่ บักขามแหน่ครับผม ใส่ผักติ้วเดี๋ยวบักขาม โอ้ย <laughs> ลูกสาว ลูกสาวครับ มีหนัง เครื่องในเพิ่นครับ หมูน้อยเพิ่นตกพูดมานะครับผม เอาแบบแซ่บๆ พี่น้องนะ พี่น้องถ้ามักถ้าชอบพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมกดติดตามให้สี่แยกนำเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศและต่างประเทศครับผม โอ้ย มื้อนี้เอาแบบเปรี้ยวๆ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย พี่น้ำจิ้มตัวนี้เอาผักใส่ลงไปก่อนครับผม ผมปรุงมาเลยพี่น้องเอ้ย ต้มหมูน้อยว่าซะ ผมมักแบบเปรี้ยวๆ ได้จักหน่อยครับพี่น้อง ปีนี้ ช่วงนี้ฮะ ใส่บักเผ็ดลงจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าน้ำจิ้มผมก็เฮ็ดแล้วละ แต่ว่าผมมักใส่นี่ ซดน้ำไปนำ คงสิบ่ว่ากันเนาะครับเนาะ <laughs> พี่น้องถามเข้ามาว่า พี่น้องว่าอยากให้กินยำไส้หมูว่าซั่น โอ้ย เอาอีกจักหน่อย รอถ่าจักหน่อยเด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ได้ชุด มันเป็นชุดเครื่องในเพิ่นมานำ มีทั้งเครื่องในแล้วก็หนังครับผม โอ้ หลายอย่างเลยครับ ปอดเพิ่นนำ พู้น แซ่บๆ นำกัน มา มาพี่น้อง มา มากินข้าวนำกันครับผม มื้อนี้ <coughs> มื้อนี้หลานบ่กินนำ พลังข้าวเหนียวอยู่พี้เด้อครับเด้อ มื้อนี้วันหยุด วันพระ หลานบ่ได้ไปโรงเรียน เพิ่นหยุดครับมื้อนี้ มา มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันมื้อนี้ ใบผักติ้ว มาพี่น้อง ไปนี่ ได้เวลาเลยครับผม เอ้ย ต้มไปเปื่อยๆ ครับมื้อนี้ ต้มเปื่อยครับพี่น้องเอ้ย ต้มสิไปเปื่อยจักหน่อยมื้อนี้ เอ้ย โอ้ เบิดเท่านั้นพี่น้องเอ้ย ความแซ่บ ความมักของแต่ละคนบ่คือกันเนาะครับเนาะ มีเอฟซีว่า มีเอฟซีทักเข้ามาว่า อ้ายกินคำใหญ่ๆ แหน่บ่ซั่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณที่ทักถามกันเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม แจ่วพริกสดครับ น้ำพริกผงครับพี่น้อง เปื่อยคักเลยครับ ใส่ผักติ๋วนำ <coughs> ใบมะขามอ่อนแก่เบิดเลยครับผม เป็นหมูน้อยพี่น้องเอ้ยมันอ่อนครับ เป็นเนื้อหมูน้อยเนื้ออ่อน พิเศษได้จักหน่อยมื้อนี้ ใส่ อันนี้ไปเลยครับผม มาพี่น้องอาจจะกินแบบบ่สุภาพจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอตัวขอแว่นหลายๆครับผม กระดูกนี่อ่อนแห้ง ครับ มาพี่น้องมา เห็นบ่น้อครับ กินข้าวสายจักหน่อยครับมื้อนี้ เนื้อติดมันพี่น้องเอ้ย ใส่มือไปเลยครับผม <laughs> ต้มเปื่อยแฮงอีหลี มันต้มแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ต้มตั้งแต่ ห่วย ตั้งแต่ 8 โมงพุ้น นี่มันสิเข้าเที่ยงเลยครับผม ผู้บางคนก็ว่า เนื้อหมูน้อยนี่บ่จำเป็นสิต้มโดนนะ ผมต้มโดนอีหลีพี่น้องเอ้ย มันมีความมันครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและต่างประเทศ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาติดตามผม สวัสดีครับผม